สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพินายุคต้นนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า วันนี้มาชมปลัดขิกหัวชะมดชิ้นใหญ่ๆกันหน่อยนะครับ ที่อ่าผมได้บูชาไว้นะครับ ชิ้นเขาก็ขนาดเท่าแขนเลยนะครับ แล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าชะมดที่ครบครบเนี่ย ก็ต้องมีแขนมีขามีหางนะครับ อ่ะมันเป็นความเชื่ออีก เพราะว่าชะมดแต่ละอันเนี่ย ความพิเศษไม่เหมือนกัน บางองค์มีนางควรอยู่ด้านหลัง บางองค์ก็เป็นชะมด แต่ว่าหลังเรียบมียันปกตินะครับ แต่ชะมดชิ้นนี้นะครับ ความพิเศษของเขาคือไม้เขาเป็นไม้ อ่า เขาบอกว่าเป็นไม้ตะเคียนนะครับ หรือไม้พยุงผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าเขาได้แจ้งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะของหน้าตาเขาเนี่ย หน้าตาเขาหล่อมากนะครับ ไม้เนี่ยเป็นไม้แก่นนะครับ ไม้แก่นเนี่ยคือไม้ที่เป็นแก่นไม้ที่แข็งมากนะครับ เวลาแตกเนี่ยเขาจะแตกลานอย่างนี้นะครับ เขาจะไม่มีแตกแบบ แตกเป็นรอยยิบยิบย่อยๆนะครับ ถ้าแตกก็คือแตกแตกระแหงอย่างนี้เลยนะครับ แตกร้าวเลยนะครับ อ่า แล้วก็ฟันหน้าตาเขาเนี่ยหล่อมากนะครับ นี่ เวลาผมจะเล่นชะมดเนี่ย ผมจะเล่นเลือกที่หน้าตานะครับ แล้วก็พุทธศิลป์ลักษณะของเขานะครับ เพราะหนึ่งเลยนะครับ เราต้องเล่นให้สวยเล่นให้ อ่าเขาเรียกผมเล่นไม่เหมือนใครอะ <laughs> ผมเล่นไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อืม คนอื่นจะเล่นยังไงผมไม่รู้นะ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราเล่นเครื่องรางหลวงพ่อ ชิ้นไหนที่พิเศษแล้วมันหายากเนี่ย วันข้างหน้าจะมีมูลค่านะครับ จะมีมูลค่ามากกว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเหมือนคนอื่นยังไงก็เหมือนคนอื่นวันยังค่ำนะครับผมจะบอกแค่นี้แหละ อ่า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นยันนะอกแตกนะ อ่า เลขเจ็ดแน่นนะนะครับ นี่ มีหางนะครับ มีเลขนี่ เลขครบนะครับ มีหาง มีขานะครับ นี่มีขานะครับ มีขาสี่ขานะ อุด อุดดวงที่คอนะครับ อ่า อุดตะกั่วนะครับ แล้วก็มีลือลา อ่า มียัน แล้วก็มีองค์อินด้วย โอ้โห องค์นี้สุดยอดนะครับ มีองค์อินด้วยขนาดใหญ่มากนะ แล้วก็หน้าตาของชะมดเนี่ยถือว่าหล่อ ผมมองว่าหล่อมากนะครับ หล่อมาก ผมให้ลองจากนางควรเลย ชิ้นนี้หล่อมากนะครับ แล้วก็รูดวงมีสองรูนะครับ ผมได้ทำการแกะออกหมดแล้วนะครับ แกะออกหมดแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ แต่ชิ้นนี้เหมาะสำหรับการตั้งนะครับ พกพา พกพาไม่ได้นะครับ เหมาะสำหรับตั้งหิ้งบูชากราบไหว้เสริมสิริมงคลนะครับ เอาไว้ตั้งหน้าร้าน เอาไว้ตั้งในเรื่องของธุรกิจในห้องของตัวเองนะครับ หรือว่าเอาไว้กราบไหว้บูชาเงี้ย เหมาะมากนะครับ คนที่ศรัทธาในเรื่องของเครื่องรางประเภทหัวชะมดนะครับ มีกินมีใช้ไม่มีวันหมดนะครับ แล้วก็อำนาจบารมีเนี่ย อ่า อยู่ที่ดวงเราใส่ไปที่ชะมดด้วยนะครับ ขอได้ดังใจคิดนะ อ่า แล้วก็ลองดู อ่า ลอง ลอง ลองศึกษากันดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาเล่นโดยการเช่าชะมดเลย หรือว่าเล่นโดยการที่ไม่ศึกษาอะไรก่อนนะครับ ลองดูให้เป็น อ่าดูอักขระดูยันเนี่ยดูไปก่อนนะครับอ่าศึกษาไปให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ค่อยลงศึกษาหรือไม่รู้ ก็มีหลายๆกลุ่มนะครับ เข้าไปถามได้นะพี่เขาก็ใจดีกันทุกคนแหละเขาก็น่าจะให้ความรู้ได้มากกว่าผม หรือว่าถ้าผมอันไหนที่ผมพอรู้ ผมก็จะแจ้งพวกพี่หมดเลยว่ามันมันต้องตำหนิต้องดูตรงไหนบ้างอ่าลักษณะเป็นยังไงเราก็จะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ ทุกคนจะได้จำได้ แล้วก็จะได้ เล่นหาอย่าง อ่าเขาเรียกว่าอะไร อย่างครบถ้วนละกันอย่างครบถ้วน เพราะว่าเราต้องดูทั้งยันดูทั้งหน้าตาดูทั้งไม้ดูทั้งความเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างอายุของปลัดขิกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับอ่าชะมดตนนี้ก็ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็หาเจ้าของอยู่ใครที่รู้สึกชอบอกชอบใจก็ อ่าเตรียมทุนทรัพย์ไว้เลยนะครับ หลักหมื่นอยู่แล้วครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้มีอะไรมาให้รับชมอีกก็ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ